การที่ให้กระผมมาเกาะแกะเอาแต่พึ่งพาคนอื่นมึงเล่นประเคนทุกสิ่งทุกอย่างให้เดี๋ยวกูก็ทำหาอะไรไม่เป็นนั่งเป็นง่อยแดกขอทานกันพอดีพวกไอ้ลุงฮิวส์แม่งแสลนแอบมาฟังเขาหรือว่ามึงแอบรังเกียจพวกเขาถ้าเปล่านะพวกท่านน่ะเป็นผู้มีพระคุณของกระผมแต่ที่จริงพวกข้าก็กะไว้ละว่าสักวันหนึ่งมึงจะต้องมาพูดงี้แต่ก็ไม่คิดว่ามึงจะใจแตกเร็วขนาดนี้พวกข้าจะไม่หลังเจ้าไว้หรอกอยากจะไปไหนก็ไปแต่ต้องทำตามเงื่อนไขของพวกข้าข้อแรกต้องส่งจดหมายนกพิราบมาหาพวกข้าตลอดข้อสองมึงต้องมาเสนอหน้าให้พวกข้าเห็นบ้างนานๆทีก็ได้และข้อสุดท้ายเวลามีปัญหาอะไรก็มาหาเจ๊ได้เลยไม่ต้องเกรงใจงั้นหนูขอด้วยอีกหนึ่งข้อจะต้องมาหาหนูในอีกสามปีกับหกปีหลังจากนี้เพราะว่าหนูจะเรียนจบพอดีพวกเราจะได้มา featuring กันงั้นเอาไว้เจอกันตอนที่หนูโตทั้งตัวและนมแล้วกันนะคะเจ๊นมก็ได้บอกว่าถ้าพวกเรายังอยู่ในเมืองนี้แกจะต้องพักอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้เข้าใจไหมจ๊ะไอ้เวนและพวกเอไรฮาร์ดก็จะอยู่ที่เมืองนี้จนหมดช่วงเกลฟ็อกเกลฟ็อกก็คือไอ้กบเขียวที่มีหลังเป็นกระดองเต่ากระดองของมันนั้นสามารถใช้ทำชุดเกราะส่วนตับไตใส่พุงก็มาทำยาได้อีกแต่เป้าหมายที่แท้จริงของพวกข้าก็คือนกลิมูแม่งก็คือนกแก้วบ้านเรานี่แน่พวกมันนั้นสวยงามมากๆเลยไปดูกับหนูได้ไหมคะได้เลยขอรับไหนข้าขอดู plan ในการออกไปใช้ชีวิตของมึงหน่อยดีกระผมก็กะจะใช้ชีวิตในฐานะนักผจญภัยฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆและกะจะเปิดร้านซักรีดทำความสะอาดพวกไอ้ลุงฮิวส์แม่งพุ่งพรวดเข้ามาเลยเจ๊แม่บ้านก็ได้บอกว่าพวกนักผจญภัยแม่งชอบใช้อุปกรณ์แล้วทิ้งเพราะว่าพวกคราบเลือดของพวก monster มันล้างออกยากเหี้ยๆตาแก่ก็เลยแนะนำให้ไปปรึกษากับบริษัทมอร์แกนดูไอ้ไรฮาร์ดก็ได้มอบหมายให้เรียวมาคอยไปดูไปสังเกตการที่เหมืองอย่าให้มีพวก monster แอบเข้าไปปี้กันในนั้นอีกที่ผ่านมากระผมขอบคุณทุกๆคนเป็นอย่างยิ่งเลยนะขอรับเช้าวันต่อมาไอเรียวมาก็ได้มาปรึกษาเรื่องที่จะเปิดร้านซักรีดกับตาลุงผ้ากอบลินที่ว่าสกปรกเหี้ยๆที่สุดในโลกแม่งแดกซะสะอาดเงาวับเลยตาลุงก็ได้แนะนำให้เอเรียวมาไปสมัครเข้ากิวการค้าธุรกิจร้านซักรีดของมึงจะต้องสุดปังปุริเย่เหี้ยๆแน่ๆเลยไปไปลงทะเบียนกันเลยแม่งก็รีบควบม้าไปกันอย่างไวเลยนะมึงตัดมาที่กิวการค้าไอเรียวมาก็ได้มาขอลงทะเบียนกับยายแก่ยายคนนี้มีชื่อว่ากาลิเซล่าเป็น guild master ของที่นี่แม่งก็ได้เอา Slime แม่บ้านให้ยายเขาดูยายแม่งงงเป็นไก่ตาแตกเลยว่าไม่เคยเห็นสายพันธุ์นี้มาก่อนเลยรีบเซ็นลงทะเบียนให้อย่างไวเลยนะมึงยายแก่ก็ได้เอาสัญญาเช่ามากางมีที่ว่างตรงนี้เอาวะเปล่าทำเลดีราคาแพงแต่ว่าเดี๋ยวข้าลดให้ แม่งจะมีผีไหมเนี่ยตาลุงก็ได้บอกว่ามันเคยเป็นคาเฟ่เก่าแต่ไฟไหม้เมื่อหลายปีก่อนก็เลยถูกปล่อยทิ้งไว้ไม่มีใครเอาแต่ตรงนี้แม่งทำเลดีเหี้ยๆเลยล่ะอยู่ใจกลางที่อยู่อาศัยของผู้คนแถมยังเสือกอยู่ใกล้กับกิวนักผจญภัยอีกเดี๋ยวกูจะ renovate ให้อย่างแจ่มเลย ตาลุงงั้นกูเอานี้เนี่ยเดี๋ยวข้าจะจัดการเรื่องเอกสารให้แต่ว่าต้องมีค่านายหน้าให้ข้าด้วยนะและข้าก็จะให้ผู้จัดการขั้นเทพที่ร้านข้ายืมไปใช้งานชั่วคราวก่อนละกันข้าขอพูดตรงๆเลยนะมึงอ่ะไม่มีปัญญาบริหารธุรกิจเองหรอกด้วยความที่ยังเป็นเด็กท่าทางกิริยารวมถึงความน่าเชื่อถือไอเรียวมาก็เลยยอมเออเออยืมก็ยืมวะแม่งก็ได้จับมือเป็นพันธมิตรทางการค้ากันรอเชี่ยเลยล่ะ renovate แม่งเลยมันก็ได้ให้ Slime ถังหญ้าเล็มหญ้านี่ Slime หรือควายวะเนี่ยส่วน Slime กดก็ไปย่อยทำลายบ้านเก่าไอเรียวมานั้นกะจะสร้างสองชั้นและก็มีห้องใต้ดินอีกชั้นหนึ่งและที่สำคัญต้องสร้างห้องเชือดเอาไว้ให้พนักงานด้วยพวก Slime ก็ช่วยกันขนอิฐหินดินปูนกันใหญ่นี่มึงสร้างห้องใต้ดินหรือสระน้ำวะเนี่ยและบ้านก็ออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้เนี่ยไอเรียวมาก็ได้ไปตามให้พวกลุงฮิวส์มาช่วยปูกระเบื้องยาแนวเช้าวันถัดมามันก็ได้ไปตามให้พวกนักผจญภัยมาช่วยกันทาสีมึงกะใช้เขาคุ้มเลยใช่ไหมเนี่ยไอชิบหายการปฏิเสธความช่วยเหลือของขุนนางเพื่อออกมายืนด้วยลำแข้งของตัวเองนั้นมึงไม่โง่มึงก็บ้าแล้วล่ะอย่างน้อยก็มีเจ๊คนนึงละที่จะเอาเกงในมาให้ซะงั้นกระผมจะเป็นคนมารับไอ้เกงในนั่นกลับไปให้เองขอรับพวกมึงหุบปากและรีบไปทำงานต่อกันได้ละร้านรับทำความสะอาดป่าไผ่มึงจะไปเอาหมีแพนด้ามาเลี้ยงไงตั้งมาจากความหมายนามสกุลของข้าอาเฮียเรียวมาคะหนูว่าหน้าร้านมันโล่งๆไปหน่อยลองไปหาพวกดอกแดนดิไลออนลาเวนเดอร์อะไรเงี้ยมาปลูกดูไหมคะว่าที่เมียของเฮียเก่งจังเลยไอ้ลุงฮิวส์แม่งหว่านเมล็ดยังกะโยนข้าวเปลือกให้ไก่มันก็ได้เอาต้นไม้มาปลูกกันไปจีบกันไปตัดมาตอนเย็นร้านนะใกล้เสร็จจะเปิดได้ละก็เลยอยากจัดปาร์ตี้เลี้ยงฉลองเอาฤกษ์เอาชัยซะหน่อยมันก็เดินผ่านโบสถ์พอดีไอเรียวมาก็เลยจะขอแวะไปเยี่ยมไอ้สามต้นนั่นซะหน่อยแม่งก็ได้ใช้ skill เทพพยากรณ์ warp มาหาเขาแต่ว่าเหลือไอ้เทพต้นไม้ติดหัวอยู่คนเดียวร้อยสองตัวนั่นแม่งหนีข้าไปเที่ยวที่โลกอาเจคิมูจิเนี่ยเดินช้อปปิ้งไล่แดกพวกของหวานยังมีความสุขส่วนไอ้ลุงคิ้วหนวดปลาดุกแม่งไปนั่งดูคอนเสิร์ตเป็นติ่งแบล็คพิงค์ข้าเองก็เคยไปเที่ยวมาเหมือนกันป่าอเมซอนงี้ทะเลทรายซาฮาราดำน้ำมหาสมุทรแอตแลนติกมันก็ได้เตือนไอเรียวมะว่าร่างกายของเจ้ากำลังเข้าสู่สภาวะถดถอยจะฝึกจะอะไรก็อย่าหักโหมให้มันมากนะแม่งก็ได้ warp กลับมาถ้าดึกละรีบกลับบ้านไปนอนดีฟ่าและตอนที่เจ็ดก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับไอเรียวมานั้นก็ได้ไปชวนผู้มีพระคุณคนรู้จักเพื่อนร่วมงานให้มาปาร์ตี้เปิดตัวร้านซักรีดตะลุงก็ได้พาน้องสองคนนี้มาทำงานที่ร้านซักรีดไอเรียวมาก็ได้เตรียมอาหารสำหรับถวายพระทำบุญขึ้นบ้านใหม่พอไอสองคนนี่มาถึงเห็นสภาพร้านตกแต่งสวยงามแม่งยืนงงเลยว่าเด็กสิบเอ็ดขวบแม่งสร้างบ้านเองเนี่ยนะไอเรียวมาก็ได้ออกมาต้อนรับเขาไอสองตัวนี่จะมาเป็นพนักงานที่ร้านขอรับเขาชื่อคาร่าข้าชื่อพันลำทั้งสองก็อายุยังน้อยแต่มากความสามารถก็เลยได้ขึ้นเป็นผู้จัดการอย่างไวเหี้ยๆว้า วงั้นเดี๋ยวก็ผมจะ train งานให้นะขอรับขั้นแรกจะต้องให้ลูกค้าซื้อกระสอบข้าวเพื่อใส่ผ้าที่จะให้ซักส่วนราคาก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของกระสอบข้าวพอรับงานมาก็เอาบัตรคิวให้ลูกค้าและก็เอาผ้ามาใส่ไว้ที่ช่องนี้เพราะว่าในห้องนี้จะมีพวก Slime แม่บ้านอยู่ไอ้สองตัวนี่ก็งงว่ามันจะซักได้จริงๆหรอวะแล้วต้องเอามาสะบัดตากแดดให้แห้งด้วยหรือเปล่าแม่งก็พาเขาเข้ามาดูย่อนผ้าลงไปแม่งหมุนซะผ้าขาวเลยพ่นขึ้นไปวางบนโต๊ะไอ้ Slime เหล็กแม่งรีดซะเรียบเลยจากนั้น Slime พ่นย้ายก็พับและเอามาเก็บไว้อย่างเรียบร้อยที่เหลือก็แค่ตรวจสอบคุณภาพและเอาผ้าใส่กระสอบข้าวกับรับตังค์ที่จริงแล้วมันไม่ใช่การใช้น้ำซักเพราะแค่เอาให้พวก Slime แดกคราบสกปรกก่อนเลยไม่ต้องเอาไปตากแดดกระผมขอจบคอร์สแต่เพียงเท่านี้มีอะไรสงสัยจะถามหรือไม่ไม่มีขอรับส่วนพื้นที่ตรงนี้เฉพาะสำหรับพนักงานเท่านั้นก็จะมีห้องแต่งตัวห้องประชุมห้องน้ำห้องครัวห้องผู้จัดการส่วนนี่ก็คือคอนโดเอาไว้ให้นอนอยากจะอยู่ห้องไหนก็ตามสบายพวกมึงกันเลยพวกแก๊งที่จะมาปาร์ตี้ก็มากันแล้วเว้ยตัดมาที่งานปาร์ตี้กับข้าวเพียบน้อง
ไม่มีเจ้าค่ะ
Slime แม่งวิ่งเสิร์ฟเบียร์ ขอบพระคุณทุกคนที่มางานเลี้ยงนะขอรับที่ร้านนี้เกิดขึ้นมาได้ก็เพราะมีทุกคนคอยช่วยเหลือขอบพระคุณอย่างยิ่งอีกครั้งนะขอรับเพื่อเป็นการตอบแทนเล็กๆน้อยๆก็เชิญแดกกันให้หนำใจไปเลย
乾杯。
พวกไอรายฮาร์ดก็ได้มาแสดงความยินดีกับเอเรียวมะน้อง Slime เหล็กแม่งเปลี่ยนตัวเองให้เป็นหม้อเฉยเลยย่อยโว้ยย่อยโว้ยไอสองตายายแม่งก็มานั่งทะเลาะกันตีกันเป็นเด็กเลยนะมึงนี่ยายคิดว่าร้านของไอเรียวมะมันจะรอดไหมรอดอยู่แล้วสิวะจะต้องไปได้สวยแน่ๆเจ๊คาล่างงงแดกเลยว่ายังเป็นเด็กอยู่แท้ๆแต่ได้รับความไว้วางใจจากคนทั้งหมู่บ้านมันก็เลยเดินเอาจานมาเก็บถ้าเหลือบไปเห็น Slime ล้างชาม Slime ย่อยขยะย่อยเศษอาหารชีวิตมึงจะสบายเกินไปไล่เรียวมะไอเรียวมะก็ได้เดินมาถามไอไลฮาร์ดว่าเป็นไงหลอยสู้อาหารแพงๆของพวกชนชั้นสูงได้เปล่าเออที่จริงแล้วกูมีความลับอยากจะบอกพวกอาหารแพงอะแม่งรสชาติโคตรเหี้ยเลยแดกก็เรียบแดกกันยับมึงไปหิวโซมาจากไหนเนี่ยไอชิบหายทุกคนต่างมีความสุขสนุกสนานสำเริงสำราญใจและงานเลี้ยงก็ได้จบลงไอเรียวมะก็ได้มาขอบคุณที่สองตัวนี้ที่ช่วยงานในปาร์ตี้ในครั้งนี้พรุ่งนี้ถ้าพร้อมก็เริ่มงานกันได้เลยนะแต่แต่แต่ว่าถ้ามีตรงไหนไม่ชอบแล้วก็พวกเราตัดสินใจละพวกเราจะทำงานอย่างสุดความสามารถตอนแรกก็เก่งๆว่านี่กูจะต้องมาเป็นลูกกระจอกของเด็กสิบเอ็ดขวบเหรอวะแถมแม่งยังใช้
พวกเราตัดสินใจละพวกเราจะทำงานอย่างสุดความสามารถ
Slime ซักผ้าอีกแต่ว่าตอนนี้พวกเขาโล่งใจสบายหายห่วงละพวกข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อชื่อเสียงของวงตระกูลและร้านซักรีดของท่านไอเรียวมะทำตัวไม่ถูกเลยกูจะได้เป็นบอสแล้วโว้ยไอสองตัวนี่กะจะไปแนะนำร้านให้พวกขุนนางเพราะมันคิดว่าไอเรียวมะเป็นขุนนางขุนนางก็เหี้ยละกูเพิ่งลาออกจากการเป็นทาซานในป่ามันเนี่ยกระผมเป็นแค่นักผจญภัยธรรมดาธรรมดาพวกมึงกลับไปนอนพักผ่อนได้ละพรุ่งนี้พวกเราจะเปิดร้านวันแรกกันตัดมาที่เช้าแสนสดใสของอีกวันพวกมันก็ได้มาเตรียมตัวเปิดร้านกันไอเรียวมะกะจะขอออกไปเป่าประกาศให้ชาวบ้านชาวช่องเขารู้ว่าร้านน่ะเปิดแล้วนะโว้ย ฝากร้านด้วยนะขอรับ มันก็ได้มาที่กิวนักผจญภัยทุกคนแม่งรู้ว่าร้านเราเปิดวันนี้ได้ยังไงวะก็จะไม่ให้รู้ได้ยังไงอ่ะก็มีคนล่อเอาป้ายมาติดประกาศไว้ซะเบ้อเลอเทอขนาดนั้นไอเรียวมาก็ได้มายืนเลือก quest quest เก็บสมุนไพรเอาไปแวะทำตอนที่ไปตรวจตราที่เมืองร้างละกันตัดมาที่เหมืองไม่น่าจะมีตัวหาอะไรเล็ดลอดเข้ามาแล้วนะวันนี้ลาดตะเวนแค่นี้ก่อนละกันไปเก็บสมุนไพรต่อดีฟ่าหลังจากนั้นไอเรียวมาก็ได้เก็บสมุนไพรไปส่งและรับเงินรางวัลที่กิวเสร็จแล้วแม่งก็กำลังจะเดินกลับร้านฮะเฮียอะไรวะเนี่ยลูกค้าเยอะชิบหายแม่งวาร์ปเข้ามาข้างในลูกค้ายืนต่อแถวกันบานเลยมึงแม่งรีบวิ่งแบกผ้าไปซักให้อย่างไว ชุดเกราะเงาวิงวิงตัดมาตอนร้านปิดเฮ้ยวันนี้ลูกค้าเยอะชิบหายอ่ะพวกมึงยังไม่ได้พักกันเลยใช่ไหมแม่งขืนเป็นแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากบริษัทที่กูเคยทำเลยนี่หว่าไอเรียวมาก็เลยกะจะหาลูกกระจอกเพิ่มอีกสักสองคนตัดมาที่กิวการค้าไอเรียวมานั้นก็ได้มาให้ยายแก่หาลูกกระจอกให้หลังจากนั้นมันก็ได้แวะมาคุยกับพวกไอไลฮาร์ดว่าเปิดร้านวันแรกกับลูกค้าเยอะเหี้ยๆเลยล่ะไอไลฮาร์ดก็ได้แนะนำให้ลองไปที่ป้อมปราการของเมืองที่นั่นน่ะมีแต่พวกชายชาตรีที่ใส่เสื้อซ้ำตัวละสิบวันน่าจะเอาพวกมันมาเป็นลูกค้าประจำได้ขอบคุณมากเลยนะขอรับและไอเรียวมักก็ได้กลับมานอนพักผ่อนหย่อนใจและตอนที่แปดก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอย่าลืมติ๊กกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะลงปุ๊บแจ้งเตือนปั๊บจิ้มเข้ามาดูก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยสวัสดีครับบ๊ายบายไอ้เวน
魂でつながっている。あなたと私は一つ生きて。